นำพาทุกท่านมาฟังประวัติธาตุก่องข้าวน้อย ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ซึ่งมีเรื่องเล่าก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ที่ท่านรู้จักดี เชิญครับ
ผมพ่อใหญ่เสนอเวชกามาครับ เป็นมัคคุเทศก์หรือเป็น
อืม
เอ่อ พิธีกรอยู่ธาตุก่องข้าวน้อย อันธาตุตัวนี้บ่แม่นธาตุบ่แม่นพระธาตุเด้อครับเด้อ เป็นธาตุเป็นเจดีย์ของแม่
เออ
ของย่าของยาย คือในตำนาน อันนี้เป็นตำนานไม่ใช่นิทาน
ครับ
และพระธาตุก็ไม่ใช่เป็นธาตุธรรมดาของแม่ของยายสา ยายสาแม่นไผยายสาผู้นี้ก็คือแม่ของตาทอง ที่ตาทอง
อืม
ในในในตำนานที่ว่ากันไว้นี่มีครอบครัวหนึ่งที่มีแม่กับลูก เป็นชาวนาอยู่บ้านตาดทองนี่แหละ
อืม
แล้วซุมื้อก็ไถนาครับ ทุกวันก็มาไถนาเหมือนชาวบ้านทั่วไป แม่เขาเขามาส่ง มาส่งซุมื้อแต่มื้อนั้นมันบังเอิญ บังเอิญจังไดบังเอิญว่ามันเกิดอาเพศจังไดบ่ฮู้แม่ก็ไปวัดแหน่ไปหยังสายก็เลย เอาเขามาส่งสวยโพด เออ สวยจนผิดปกติ ลูกชายไถนาเมื่อยปลดไถแล้ว นั่งท่าแม่ก็จนอิด ก็เลย สวยอีหลีเติบพู้นล่ะ แม่ก็เลยเอาข้าวมาส่ง คันเขาเอาข้าวมาส่งแล้วนี่แล้วเห็นแม่มันใจหาย แฮงเห็นติ๊บข้าวน้อย แฮงเพิ่มความโมโห พอแม่มาฮอดแล้วเลยต่อว่ากับแม่ว่า ติ๊บข้าวน้อยคือเอามาส่งคือบ่หาติ๊บข้าวใหญ่กว่านี้ แม่ว่ามันน้อยก็จริงอยู่แม่ยัดมาแหนนกินเบิ่งซะก่อนคันบ่อิ่มแม่สิมาให้ใหม่ แฮงเพิ่มความโมโหให้นั่น เออลืมบอกชื่อผู้ลูกน่ะคือชื่อตาทอง
อืม
พ่อใหญ่ทองหรือตาทองนี่ เป็นคนฆ่าแม่ แล้วบัดนี้ มาเบิ่งติ๊บข้าวแล้วก็บ่กินเบิ่งแต่ว่าฆ่าแม่ใช้แอก
อืม
บางคนก็รู้จักเนาะบางคนก็บ่รู้คืออุปกรณ์การไถนานั่นคือแอกมันสิมีอยู่สองโต มีแอกน้อยกับแอกใหญ่ปลดแอกน้อยตีแม่แล้ว
อืม
โดยที่บ่รู้ว่าแม่น่ะตายบ่แล้วมากินข้าวมันกินบ่เบิด
อืม
หันไปเบิ่งแม่แล้ว แม่นั่นตายแล้ว ดังไทบ้านก็เลยฮ้องโฮกัน คือโพธนาไปว่า พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบักทองมันฆ่าแม่ยายสาอยู่กลางทงกลางทงบ้านตาทองแท้ๆไผมาฮู้แล้วจักเห็น ก็ย้อนว่าติ๊บข้าวน้อยมโนไปย้านบ่อิ่มบัดฆ่าแม่ตายแล้วกินข้าวแม่นบ่เบิด ก็เลยมาสำนึกบาป พระเลยบอกว่าให้เจ้าสร้างธาตุขึ้นสูงทอกกตาล แล้วเอากระดูกแม่ไว้นี่แต่โบราณหลักฐานบ่มีชัดเจนว่าฝังหรือเผาแม่เฮ็ดผู้เดียวบ่แล้วไทบ้านก็เลยมาซอยก็สิซอยเพราะว่าเราสำนึกบาป
อืม
พอมาซอยเฮ็ดแล้วเอากระดูกแม่ไว้ธาตุนี่เลยเอิ้นว่าธาตุก่องข้าวน้อยแต่ว่าคำว่าฆ่าแม่นั่นมันบ่ถูก
อืม
ถ้าให้ถูกชัดเจนเลยต้องธาตุก่องข้าวน้อยตาทองฆ่าแม่
อืม
มันถึงจะแม่นเพราะว่าติ๊บข้าวนั่นบ่มีจิตวิญญาณนี่ยังติ๊บข้าวฆ่าคนบ่ได้
อืม อืม
แม้กระทั่งมีสายยังได้พายไปนี่คือความเป็นมาพอสร้างธาตุแล้วเอากระดูกแม่ไว้แล้วให้บ้านเลยในประเทศตาทองนั่นให้หนีจากหมู่บ้านแต่ว่าพวกท่านทั้งหลายนี่เบิ่งหนังเบิ่งละครว่าตาทองถูกประหารชีวิตอันนั้นคือเป็นการแต่งการเสริมแต่ความเป็นจริงแล้วตาทองบ่ได้ถูกประหารถูกชาวบ้านไล่หนีบ่ให้อยู่นำคันอยู่นำนี่เขาสิตาหน้าคนบ้านตาทองคือบ้านทรพีเบิดบ้าน
อืม
อันนี้คือความเป็นไปเป็นมาคือตำนานธาตุก่องข้าวน้อยไม่ใช่พระธาตุ
อืม
แต่เป็นธาตุเป็นเจดีย์ของแม่ถ้าพระธาตุต้องมีสารีริกธาตุนี่คือความเป็นไปเป็นมาของคำว่าธาตุก่องข้าวน้อยครับ
นี่คือประวัติความเป็นมาของธาตุก่องข้าวน้อย บักทองฆ่าแม่ นำมาฝากทุกท่านครับ